สวัสดีครับผมพบกับ Sicky Piggy นะครับในเกม Slamdunk Mobile นะครับวันนี้ผมจะพามาดูแมตช์หยุดโลกนะฮะ <laughs> เราเล่นนะฮะจะเป็นการเล่นเซนโดของผมนะครับแล้วก็เจอกับ เรียวตะนะครับในการเล่น 1-1 นะฮะก็จะมาดูกันว่าเราจะเอาตัวรอดยังไงเมื่อเราต้องเจอกับเรียวตะสายทิมนะฮะต้องไปดูแมตช์ย้อนหลังที่ผม ได้เล่นไว้นะครับผมก็คือว่า ทั้งเขาก็เล่นดีนะฮะทิมอย่างเดียวก็ทิมได้บอลด้วยนะแต่ส่วนผมก็พยายามเอาตัวรอดให้มันชนะนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากไปดูกันนะสำหรับเกมนี้ บอกเลยว่า เขาเล่นดีมากๆเลยนะ ต้องบอกคนที่เข้ามาดูก่อนนะว่าผมไม่ได้ ทำคลิปขึ้นมาเพื่อที่จะมาอวดว่าตัวเองเก่งหรือว่าอะไรเงี้ยก็มาศึกษาด้วยกันว่าวิธีการเล่นนะครับว่าจะ แก้มือยังไงกับการเจอตัวละครแบบนี้นะครับ แล้วก็แดดไปนะครับหลบไปแล้วก็เลอัพขึ้นธรรมดาปกติ ก็คือตอน defense ธรรมดาไม่มีปัญหาแต่ว่าตอนจะออกจากวงไปอะครับก็คือเป็นปัญหาของผมแล้วผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงนะฮะไม่ให้เขาทิ่มแล้วได้บอลนะครับ เลยครับ ต่อ2ไป ในช่วงนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมากจะเป็นช่วงท้ายเกมค่อนข้างที่จะตึงมากเลย แล้วแมนด้วยฮะเดือดตา โอเคโล่งๆแบบนี้ผมก็ ชูเลยแล้วกัน โดนไปฮะลูกนี้ เนี่ยตอนจังหวะที่จะออกเนี่ยออกจากวงเนี่ยผมมันเป็นปัญหาของผมแล้ว นะ ผมไม่รู้จะแก้ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆมีวิธีในการ กันไม่ให้เรียวตะทิ่มยังไงแล้วลองคอมเมนต์ดูนะฮะผมจะได้เอามาปรับใช้ในเซนโดของผมด้วยนะฮะ โอเค สวยฮะจังหวะนี้ ในการเล่น1-1ของเราเนี่ยก็จะทำให้เราแบบฝึก ฝีมือนะครับการเล่นisolation นะครับในการเจอกับตัวละครอื่นๆนะครับที่เราแบบ อาจจะไม่ได้ 1-1 บ่อยมากเพราะว่าเรามีทีมนะถ้าเกิดเราไปเล่นแรงก็3คนนะ อันนี้ถือว่าจะเป็นการฝึกฝีมือในการเล่น ยัง rebound ได้นะจังหวะนี้ แต่จังหวะที่ผมจะออกจากวงเนี่ยคือผมช้ากว่าเขามากเลยอะ10 เท่าฮะตอนนี้ shot clock เลย17 วินะครับ โอเค พยายามทำแต้ม เอาแต้มคืนมาให้ได้เร็วที่สุดนะจังหวะนี้คือผมจะไม่เล่น combo จะไม่เล่นอะไรแล้ว มีพลาดไปโล่งๆนะไปตบข้างหลัง คือผมไม่ได้ทำอะไรมันคือเขาแบบ steal ได้แบบเร็วมากเลย เขาพยายามจะ burn เวลา แต่ไม่ทันนะผมไปบล็อกตรงนี้ก่อน โอ้โห เกือบแล้วเกือบแพ้ ต่อเวลาฮะช่วงนี้กำลังมันเลยฮะช่วงต่อเวลา โอเค rebound ได้เหมือนเดิมนะคือเขาจะไม่โดด rebound นะรู้ว่า rebound ไม่สู้ โอเค พลาดไปจังหวะนี้ โล่งๆเลย ปิดไม่ทันนะจังหวะนี้ เกือบโดนทิ่มไปแล้ว เดี๋ยวจังหวะสอง คือส่วนใหญ่ถ้าเกิดผมเล่น1-1ผมจะปิดผมจะแบนไอ้ตัวเรียวตะนะเพราะว่า ผมแพ้บ่อยมากเลย โอ้โหเกือบโดนทิ่ม โอเคนะตบไม่โดน ยังเสมอกันที่16-16นะเกมนี้ เวลาเหลืออีก40วินะ โอเคจังหวะนี้เป็นยังไงโอ้โหผม ดีที่มันไม่ลงนะ ออกวงถ้าเกิดออกวงก็เป็นเวลาของผมแล้วผมว่า ดักผิดทาง ถ้าเกิดเราดักถูกจังหวะฮะก็คือบอลเขาจะเรียบร้อยฮะเขาจะ turnover นะฮะ แต่ยังนำอยู่นะนำอยู่1 turn ตอนนี้ อ๋อสวยฮะลูกนี้ รู้สึกว่าลูกนี้จะโดนหรือเปล่า โดนเรียบร้อยฮะ โอ้ดูเขา เหมือนเขาหยุดรอผมนะ จังหวะนี้ เกือบแล้วเกือบโดนบล็อก นำอยู่4แต้มมากับเวลา4วิ โอเคฮะ เนี่ยจังหวะดูจังหวะนี้ดีๆนะเขาพร้อมที่จะทิ่มผมแล้วแต่ผมเอียงซ้ายมา โอเคจบไปแล้วสำหรับเกมนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีวิธีการเล่นนะครับในการเจอกับเรียวตานะงั้นก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผม ส่วนสำหรับเกมนี้ก็ขอบคุณที่ ชมนะฮะยังไงถ้าเกิดมีคลิป ใหม่หรือว่าเจออะไรยังไงเนี่ยผมจะลอง มาลงดูนะครับแล้วก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับผมขอบคุณมากครับ